สวัสดีครับ พวกเราวงการบันเทิงครับ
ครับผมอิด AF6 ครับ
อ๊อฟครับ
ชีวงการบันเทิงครับ
แม็คครับ
สุดท้ายรักเรา ก็ต้องจบเท่านี้ ทุกนาทีจากนี้จะเปลี่ยนไป เธอต้องก้าวตามเวลา ที่เปลี่ยน
วันนี้ครับพวกเราก็มาถ่ายทำ MV นะครับเพลงหยุดเวลาไว้ครับซึ่งเป็นซิงเกิลที่ 2 ของพวกเราวงการบันเทิงนะครับเป็นยังไงบ้าง
ก็เรียกได้ว่าวันนี้นะครับ อาจจะโชคดีหน่อยที่ว่าฟ้าฝนเป็นใจนะครับครึ้มๆนิดๆนะครับ ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ เรามาถ่ายกันแถวบางนาเป็นโปโลคลับนะครับ สถานที่กลางแจ้งซึ่ง เรียกว่าได้ว่าได้บรรยากาศเพลงเศร้าพอสมควรนะ สถานที่ดูเก่าๆขมุกขมัวนิดนึงนะครับ เดินไปเดินมาก็แอบเสียวๆกลัวๆ <laughs> แต่
ใครมองอยู่หรือเปล่า
จะมี
หรือเปล่าใช่ไหมฮะ
สาวมาขินออกมาให้เราหวาดเสียวหรือเปล่า แต่ว่าโดยรวมถือว่าเป็น location ที่น่าสนใจครับ แล้วก็น่าจะสร้างบรรยากาศที่น่าสนใจให้กับ Music Video นี้ของพวกเราเช่นเดียวกัน
เธอกลับมา ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ หยุดเวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป อยู่กับภาพความหลังที่มีเธอเพราะไม่ต้องการมีใคร
มันคล้ายๆกับว่ามันตรงกับชีวิตจริงตอนนี้ด้วยนะครับ มันเหมือนกับว่า ตอนนี้เรามีความสุขแต่ว่าก็น่าใจหายเหมือนกันครับ ที่ว่าเพื่อนของผมเนี่ยจะต้องไปเรียนต่อที่ประเทศอังกฤษนะครับ เวลา1 ปีนะครับ ก็ ซิงเกิลออกแต่เพื่อนไปแล้วมันก็น่าใจหาย แต่วันนี้รู้สึกมีความสุขมากๆนะครับ แล้วก็ด้วยบรรยากาศแบบนี้ด้วยแล้วทำให้เราอินกับ MV เข้าไปใหญ่เลยนะครับ
ใช่ครับ
พูดถึงตัวเพลงหน่อยดีกว่า
พูดถึงความหมายของเพลงนิดนึงนะครับ ความหมายของเพลงเนี่ยหยุดเวลาไว้ เราจะแทนความรักเป็นเวลานะครับ เมื่อคนสองคนใช้ชีวิตด้วยกันนะครับ เราถือว่าใช้เวลาร่วมกันเข็มนาฬิกาเดินไปด้วยกัน แต่ทีนี้พอความรักถึงจุดสิ้นสุดจุดหนึ่งฝ่ายหนึ่งไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ เข็มนาฬิกาก็เดินต่อไปนะครับ แต่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยอยากที่จะเก็บตกความหลังดีๆไว้ ก็เลยอยากจะหยุดเวลาของตัวเองไว้ ซึ่งเพลงเราเนี่ยแทนกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่อยากจะหยุดเวลาไว้กับความหลังที่ดีๆ เพราะฉะนั้นใครถ้าเกิดมีความหลังที่อินกับเพลงนี้ก็อยากให้ฟังกันนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อน หรือว่าเป็นแฟนใช่ก็ได้หมด
ครับผม
ใช้ได้หมดนะครับ เพลงนี้อยากจะหยุดความสัมพันธ์ แต่ว่าคือความหลังที่ดีๆนะครับผมแล้วก็รอวันที่สองคนสองฝ่ายจะกลับมาเจอกัน เพื่อให้นาฬิกาเดินต่อไปครั้งหนึ่ง
ไม่ว่าจะนานกี่แสนล้านลมหายใจ เวลาไว้ ขอใช้ทุกชั่วโมงจากนี้ไป
ยังไงก็ถ้าเกิดว่ารักเรานะครับผมชอบเรานะครับโหวตไม่ใช่ครับก็คือ อยากให้ติดตามแล้วกันนะครับเพลงนี้เชื่อว่าน่าจะตรงกับประสบการณ์ของใครหลายๆคนนะครับผมแล้วก็ พวกเราตั้งใจทำงานมากนะครับเป็นเพลงที่ ทำงานกันละเอียดมากอัดกันหลายครั้งมากนะครับผมอยากให้ช่วยอุดหนุนกันด้วยแล้วกันนะครับ
อย่างที่บอกแหละครับว่าแต่ละคนต่างก็มีเหตุผลและมีเส้นทางจังหวะชีวิตที่มันแตกต่างกันออกไปนะครับ เราเลยเลือกที่จะโอเค เราหยุดเวลาความทรงจำดีๆเอาไว้ตรงนี้ก่อนละกัน ให้ต่างคนต่างได้ไปลองอะไรใหม่ ๆทำอะไรที่จังหวะชีวิตมันเอื้ออำนวยในเวลานั้นๆนะครับ แล้วถึงเวลาในอนาคต ถ้าทุกอย่างมันลงตัวเส้นทางชีวิตเราได้มาเป๊ะกันอีกครั้งเนี่ย อาจจะได้พบกันกับอีกครั้งกับวงการบันเทิงนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญอยากจะเห็นจุดนั้นไหมเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่พวกเราอย่างเดียว มันอยู่ที่ยอดดาวน์โหลดจากพวกคุณด้วยนะครับ
ครับก็สามารถติดตามดาวน์โหลดนะครับผมใน truemusic.com นะครับไม่ว่าจะเป็น MP3 นะครับเป็น ringtone นะครับแล้วเดี๋ยวจะมี MV ที่เรามาถ่ายที่นี่แหละตามมานะครับ
มีใคร